ข้อยปลูกมาสองปี
บ่
สามปีแล้วตัวนี้ก็
เขาเอิ้นพันธุ์หยัง
พันธุ์มณีขาว
ป๊าดดกคักเบิ่งแหน่
พันธุ์มณีขาวซื้อกับซื้อกระป๋องเด็กก็เริ่มเริ่มสุกแล้วนี่
กระป๋อง กระป๋องละเท่าไหร่
กระป๋องละสี่ร้อย
สี่ร้อยปลูกได้หลายปานใดกาวา
มันได้ฮอดสามพันพุ่นละสามพันสี่พันพุ่นละ
อุ้ยงามอีหลีครับสีอันนี้มณีขาวว่าจัดเบิ่งแหน่มันมันจะออกรุ่นไล่ตัวขาวมันบ่ที่เขาจะไปกินกับก๋วยเตี๋ยวบอกรุ่นนี้
มณีขาว แมน กินก๋วยเตี๋ยวแม่นเก็บหน่วยอ่อนกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อนี่
มันรสชาติมันจะบ่เผ็ดแห้งเผ็ดปานกลาง
อืม จุดยอด
ผู้เฒ่าเพิ่นมัก
บ้า
มันจะเผ็ดเผ็ดหอมหอม
เนี่ยเดี๋ยวไปชมกันครับ
เผ็ดน้อย เอาบ่เอาต้นตายให้เบิ่งบ่
อื ม ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพบักพริกดกพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสายพันธุ์ในคนที่เขาเคยรู้จักผมถ่ายคลิปสองคลิปครับเนื่องจากว่ามันมีสายพันธุ์หลายๆสายพันธุ์ไอ้ลุงสวัสดีครับคนละคลิปเด้อ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์ยังไงลุง
สวัสดีค่ะ มณีขาวค่ะมณีขาว
พื้นที่บ้านเฮาบ้านไหนนี่
บ้านดอนยานางตำบลปาโหลอำเภอวาริชภูมิ
ตำบล ส
จังหวัดสกลนคร
กลนครเซียนปลูกพริกสิบห้าปีครับพี่น้องไม่ต้องอธิบาย
จ้ะ นี่เดี๋ยวต้นมันตาย
อันนี้เป็นยังไง เอาเออลุงถามก่อนบักพริกนี่สายพันธุ์หยัง
สายพันธุ์มณีขาว
มณีขาว
ซื้อน้ำตลาด
ตลาดบ่
ตัวนี้มีตลาดมีนี่
เป็นยังไงสายพันธุ์นี่มันคือเป็นคักแท้คือดกคักแท้
ดกอีหลียังวะ
มณีขาวราคาทอกันบ่เวลาเขาเก็บไปขาย
อืม ก็ราคาก็ถูกกว่าอยู่แต่หนาฝนปีกายนี่ปลูกก็ได้ราคาโลละร้อยอยู่เด้
อ๋อ บ่
ก็บ่ได้ขี้ร้ายเด้ราคาก็
อืมรู้สึกว่ามันดกว่ะ
บ่นกน้ำหนักก็ดีน้ำหนักก็ดี
มันที่ สี่ขึ้นฟ้าตัวนี้เพื่อนนี่เนาะอื
แม่น ก็สิเป็นสามสียามเฮาเก็บมันก็สิมีแดงมีส้มมีขาว
ม คือกัน
ใส่ละกำลังสุกเนี่ยบ่ได้เห็นนะมันบ่ได้สุก
อ๋อเอ่อ
ก็ปลูกปลูกปลูกเดือนกันสิงหากันยาปลูกกันยากันยา
บัดนี้ สิงหากันยาคือกัน ลักษณะการปลูกก็คือกันกับปกติ
คือกัน
ตัวนั้นอันฟังพุ่นนี่จะเป็นสีทองครับยับมากผมก็เลยยับมาจากหน่อยผมจะให้ได้หูแต่ละสายพันธุ์
แม่นคือกัน คือกัน
พันธุ์อันนี้เนี่ยปลูกหลายปานไหน
ปลูกอยู่ประมาณพันหายละปีนี้บ่เฮ็ดหลาย
บ่เห็นหลายอืมโลกเพิ่นเป็นไงตัวนี้
ลองเฮ็ดเบิ่ง โอ้ยอันนี้เอาง่ายดูแลง่าย
เอาไง ใครก็สีทองอยู่
แม่นดูแลง่ายมันเป็นพริกมันเป็นพริกดอเนาะเขาเอิ้นมันก็สิบ่ได้
อืมอืม
อายุมันสิบ่ได้ยาวคือตัวนั้น
ครับครับครับ
คือสองเดือนก็ได้เก็บ
นี่
ตัวนี้นะอืม
เก็บกะกะโรคภัยก็บ่มีแต่ว่าต้นก็สิต่ำกว่าอยู่
โรคภัยหน่อย แม่นต้นต่ำแต่ว่าก็แตกทรงพุ่มคือกัน
อืม ทรงภูมิงามคือกัน
อันนี้ปุ๋ยบ่ค่อยถึงเพิ่นเด้นี่คันปุ๋ยถึงเพิ่นสิได้กว่านี้
ว่า ปาดตัวนี้ก็ตัวนี้ก็พิลึกแล้วตัวนี้ก็พิลึกแล้วพี่น้องว่าไงโอ้ยเนี่ย
<laughs> ดูแลบ่ได้ อืม บางแน่นี่โรคเพิ่นนี่
เอ๊ะได้เอาโรคไปยังไงนี่
นี่ นี่เหี่ยวตาย
อันนี้เกิดจากสาเหตุหยัง
อันเพิ่นก็ว่าเชื้อราในดินเนาะ
เฮาบ่ดึงออกบ่
อืม ก็ดึงอยู่ดึงหลายอยู่
บ่ดึงออกอยู่
วางหลายมื้อนี้ก็สิดึงอยู่นี่
อ๋อเฮาต้องเอาออกมันจ้ะอ
แม่นื
ม
ก็ได้แต่ดึงทิ่มนี่แหละจักเฮ็ดจังได
เอ อดึงทิ่มก็เอาไปกินกับ
บางเทื่อเฮาก็สู้โรคบ่ได้คือกัน
สู่โลกบ่ได้คือว่าเนาะ
ก็ปล่อยให้เพิ่นตายไปโลด
เออนั่นน่ะโอ้ลากเพิ่นน่ะ
อืมหลายโรคโรคมาซุมื้อ
เออโลกต้องเอาออกสิ
แม่น
บ่แม่นธรรมดาเด้ครับปลูกบักพริกพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยสิว่าง่ายก็บ่แม่นสิว่ายากก็บ่แม่น
เออนั่นเอื้อยลุงเราเด็ดดึงออกต้องทิ่มเลยมันเบิ่งนี่แล้วเวลาเฮาไปจำกัดเฮาเผาบ่
ไปเผาหั่นแหล้ว
เผาอย่างเดียว
อืม
เผาพริกเผาเกลือ <laughs> โอ้เอาลุงว่างซะก่อนว่างซะก่อนมันสิติดเชื้อไปหมู่ให้หลาย
<laughs> ตายหลายอัน
ก็คือพริกอันนี้เป็นสายพันธุ์มันมาจากจังหวัดใดคืองามแท้
บ่รู้คือกันเห็นในตลาด
ซื้อซื้อมันว่าจังใดก่อนซื้อมัน
มณีขาว
เห็นอยู่ตลาดที่อัน
เห็น
หน่วยมันบ่
เห็นในกระป๋องเออสีเป็นตาซื้อไปปลูกขาย
เออเอาไปลองมันก็น่าตี
ลองซื้อมาปลูกขายเบิ่งว่าซั่น
เออ
แต่ว่าเราก็ปลูกขายเองคือว่าแหละตลาดเพิ่นตลาดเพิ่นก็สิ
ครับครับ ราคาส่งเป็นไงอันนี้
บ่ทันได้ส่งจักเทื่อเดะ
บ่บ่ทันได้เอาไปลงตลาดลองเบิ่ง
แม่น ถ้าเราปลูกเราก็จะปลูกพร้อมเพิ่นนั่นเพราะว่าเพิ่นนั่นเพิ่นเป็นนางเอก
อืม เรือนางเอกสีทอง
อันนี้เราเป็นนางรองเราก็ปลูก
นางเออเสริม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 
อย่ามาปลูกช่วงนี้ว่าง่าย ไปปลูกช่วงอื่น
ครับครับ
ให้พริกตัวนั้นเบิดซะก่อน
เออ
คันบ่ซั้นเพิ่นสิ <laughs> บ่ได้เกิด
อื
<laughs>
มพี่น้องเอ้ยมามีความสุขนำกันกับการส้มบักพริกเอ้ยลุง
เพิ่นสิบ่ได้เกิดแล้วนี่นั่น แต่ว่าปีนี้ลองเฮ็ดพร้อมกันเบิ่งเพราะว่าคิดว่าเจ้าของสิไปขายเอง
พืช ครับครับ อ่า
ก็เลยปลูกพร้อมกัน
ครับ
ปีกายนี่ปลูกยามฝนนั่นได้โลละร้อยอยู่
นี่อื
น้ำหนักเพิ่นก็ดีอันนี้นะโรคเพิ่นก็บ่หลาย
ม เออโลกก็บ่หลายจ้ะ
ปลูกง่าย
น้ำหนักดีพร้อม
ถ้ามือใหม่อยากหัดเฮ็ดก็ลองพริกพวกนี้
ลองลองเบิ่งตัวนี้
แม่น
อืมมณีขาวเขาเอิ้น
จ้ะ นำตลาดมีขาย
มณีขาว ในตลาดเขาตลาดเขาเจ้าก็สิไปกินกับก๋วยเตี๋ยวหน่วยอ่อนเนาะ
แม่น ขายดิบก็ได้ขายแก่ก็ได้
ขายดิบขายแก่ก็ได้วิธีการเก็บก็คือสามสีคือกัน
จ้าสามสีนี่เด้นี่เด้สีเพิ่นก็เริ่มออกแล้วนี่เด้
อ่า
ก็มีส้มมีอัน
อ๋อ
เก็บเป็นสามสีงามงามเวลาเก็บนี่
โอ้ ยผมละมันนะบักพริกไอ้ลุงมึงนะครับเบิ่งสังเกตพี่น้องบักพริกนะ
อืม รสรสชาติเพิ่นก็แซ่บเด้รสอันนี้รสชาติ
บ่เป็นไงรสชาติเป็นไง
มันสิบ่คือหมากพริกซุมนั้นมันสิเผ็ดหน่อยๆไปตำแจ่วตำหยังนี่มันสิพอดีแซ่บ
แม่นบ่อื ม บ่ มันสิพอดีตำแจ่วผู้เฒ่าก็เจ้าตำแจ่ว
เพราะว่าไปผู้ผู้ ผู้เฒ่าเพิ่นก็มักเด้เพิ่นว่ามันบ่เผ็ดแรง
เออเออ
มันก็จะออกกลิ่นหอมๆ
ครับครับครับ
ก็ดีคือกัน
โอ้ยงามแต่ว่าพ่อพ่อเหลียวเบิ่งอันพัดอันพัดอันนี้ไปเหลียวว่างๆพูดครับพี่น้องเบิ่งบักพริกสีทองงามครับ
โอ้
โอ้ย ก็คืออันไอ้ลุงคันเก็บอันท่านหาร้อยต้นนี่ได้อยู่บ่ห้าหกหมื่นเลยบ่
ก็ยังยังบ่รู้
กะว่าเฮ้อปีแรกบ่เฮาเฮาแต่ว่า
จ้ะ
แต่ว่าสีทองน่ะเพิ่นมั่นใจเลยครับเพิ่น
เออมั่นใจแล้วอันตัวนั้นน่ะ
เพิ่นว่าได้ปีละแสนกว่าอืมสามพัน
อืม ตัวนี้คือเราปลูกเสริมเราขายเองเราสิบ่ได้ส่งพ่อค้าแต่ว่ากับพ่อค้าของถมยังนิดๆหน่อยๆเพิ่นอยากได้ก็ได้อยู่
อ๋อ ครับครับ
แต่พ่อค้าใหญ่นั่นคือเพิ่น
อืม
เพิ่นบ่มีตลาดพ่อค้าใหญ่นะ
อืม
แต่ว่าพ่อค้าน้อยนำบ้านเรานี่ก็โอ๊ยแย่งกันพู้นละ
อืม แย่ง
อืม
การปลูกการดูแลรักษาคล้ายๆกันบ่กับสีทองเหมือนกันครับพี่น้องครับ
เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างอืม
แต่ว่าปลูก
แต่โรคเพิ่นโรคเพิ่นบ่มี
โรคโรคนิดหน่อยเพิ่นนี่
โรคเพิ่นน้อย
แสดงว่ามันภูมิคุ้มกันมันดี แต่ว่าอีนางนั่นถึงอุ้ยคักอยู่เนาะโลกเขา
<laughs> โอ๊ยเอาใจยาก
มันบ่ติดกันบ่เอาไว้ใกล้ๆกันนี่ลองเบิ่งบ่
ก็บ่เป็นหยังเดะล่ะเนาะ
แต่ว่าก็มีแต่เป็นต้นเหี่ยวเท่านั้นเฮาก็ถอนออก
แม่นบัดนี้ อันต้นเหี่ยวน่ะก็แปลกแปลก สองแปลงนี่ฝั่งนั้นก็มีตาย ตายนำซุมื้อแต่เพิ่นบ่ตายเดะอันนั้น
บ่ วันนี้เป็นบ่ตาย
บ่ บ่ตาย
เอาสีทองมันคนละสายพันธุ์
งงอยู่
ภูมิคุ้มกันมันต่างกันเนาะ
แต่ว่าสวนอื่นตายเดะ เหี่ยวตายแบบนั้นแหละ
บ่เหี่ยวตายคือกัน
บักพริกสีทองเรานั่น
อ๋อ
แต่เราผัดบ่เป็น เราผัดมาเป็นหนวดแมวบัดนี้ของเรานั่น
เออ
หนวดแมวลงคัก
ครับครับ
จั่งว่าได้หักออกต้นมันละบาง
อืม
มันก็เลยเป็นต้นบ่หนา
โอ้ยบักพริกเพิ่นพี่น้องเบิ่งนะอันก็ขาวเบิดทึบบึบนี่แม่นบักพริกเด้ครับนี่บ่บ่แม่นหยังเด้บ่แม่นใบมันเด้
มันบาง เหลียวมาขาวสักลากว่าติ
เอ้ยผู้ใดมันใบมันนี่น่ะบ่แม่นใบเด้บักพริกเนี่ยเลี้ยวไปไกลๆน่ะบักพริกมีหน่วยเด้น่ะ
เหลียวมาละขาวสักลากอยู่ว่าแม่นหยังวะ
โอ้ยแค่นี้การให้น้ำเป็นไงคือกันบ่ครับ
จ้า อาทิตย์ละครั้งหรือห้ามื้อครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
หรือเราเบิ่งว่าดินมันแห้งเราก็ให้
เออเอาดินซุ่มๆ เฮาก็ให้เลย
แม่น เราสิบ่ให้มันแห้ง
ให้ปุ๋ยสูตรเดียวกันบ่
แม่นคือกัน
สูตรตอนแรกก็สูตรเสมอ
สูตรสิบห้า สูตรเสมอ
บาดนี้เห็นดอกนี้ออกมานี่ทางดอกมันก็แน่สิ
แม่น ฮอร์โมนฮอหยังเราก็เริ่มใส่เลยคันเห็นดอกมา
ฮอร์โมน ลักษณะฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนจังไดครับ
ฮอร์โมนเราก็ไปถามในร้านเพิ่นนั่นล่ะ
ว่าจังไดฮอร์โมน
ฮอร์โมนดึงดอก
ฮอร์โมนดึงดอกเขาจะจัดให้เลย
อืม เขาก็จัดให้
ช่วงออกดอกนะ
แม่น
อ่ามันได้เนี่ยได้เคล็ดลับ
เราก็ยามมื้อเช้าตีสี่ตีห้าเราก็มาเลยดึกดึกนั่น
เคล็ดลับให้ให้
เราต้องดึงยามมื้อเช้าเดะดึงดอก <laughs> แม่นฉีด
ดึงดึงดึงฉีดบ่ อ๋อฮอร์โมนดึงดอก
ฉีด แม่น
ฉีดใส่ดอกมันนี่โอ้ย
ฉีดทางใบนี่แหละ แม่น
บ่แม่นว่าเอาว่างใส่พื้นเด้ติ
บ่ บ่
คันดอกมาจักหน่อยนี่คือจังดอกออกมากะเป็นดอกแบบนี้
<laughs> แม่น
คันดอกหลายๆนั่นฟ้าเอาฮอร์โมนฉีดเลย
เห็น แม่น เราเห็นดอกเราฟ้าวเลย
เป็นลักษณะฮอร์โมนแม่นบ่ครับ
แม่น
บ่บ่ได้เป็นสารพิษอีหยังแม่นบ่
บ่ บ่เป็นสารพิษ
บ่ได้เป็นการรักษาดูแลพวกเชื้อโรคเชื้อหยังแม่นบ่
บ่แม่นยาฆ่าโรค บ่แม่นยา
อ๋อ
บ่แม่นยาฆ่าแมลงนะเป็นฮอร์โมน
เป็นฮอร์โมน ฮอร์โมนดึงดอกไปพี่น้องเด้อคันผู้ใดอยากเฮ็ด
จ้าเป็นฮอร์โมนเป็นปุ๋ยเกล็ดไปจั่งซั้นล่ะ เขาเจ้าสิจัดให้
เป็นฉีดทางใบ
แม่น ฉีดทางใบ
สุดยอดจำได้แล้วบาดนี้เอาการปลูกพริกพี่น้องพอมันออกดอกมาฮอร์โมนดึงดอกซัดลงไป
อืม ซัดลงไปเลย
ฉีดทางใบ
อย่าขี้คร้านฉีดยา
<laughs> ดกแน่นอนแม่นบ่
<laughs> ฉีดเช้าฉีดแลง
ไอ้ลุงสูตรสูตรดกไอ้ลุงมีบ่เอาบ่ให้ฟังนะสูตรดกของบักพริกนี่
สูตรดกก็คือเบิ่งหั้นล่ะ เบิ่งให้มันถูกช่วง
แล้ว
ถูกจังหวะใส่ยาก็
เบิ่ง ใส่ยากะก็คือฮอร์โมนดึงดอกนี่ล่ะติ
แม่น จ้า
ฉีดดูได้บ่ไอ้ฮอร์โมนดึงดอกนี่
ก็บ่ได้แหล้ว ก็
ก็ต้อง
อาทิตย์ละเทื่อคือกันนั่นล่ะ
อาทิตย์ละเทื่อ
แม่น
อ๋อเป็น
ถ้าเราเป็นพวกโรคพวกหยังเราก็จั่งวันเว้นวันนี่มันจั่งเอาอยู่
อืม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 อ๋อแบบนั้น
ถ้าพวกฮอร์โมนนี่ก็สิเป็นอาทิตย์ละเทื่อ
ครับครับรู้สึกได้ว่าบักพริกสวนนี้นี่งามครับงามที่สุดเลยเท่าที่เห็นมา
อืม บ่งามดอก สวนอื่นงามกว่านี้
งามงามคือกันงามสวนสวนพี่สมานเพิ่นก็งามเด้องามเบิดเพราะมันบางเจ้า
<laughs> สวนอื่นงามกว่านี้ สวนมัน อืม
กำลังออก
สวนอื่นก็งามกว่านี้
นะ พื้นที่บ้านเฮานี่ก็คือเป็นเขาเจ้าเฮ็ดสวนบักพริกอยู่แล้วเอ้ยลูกนี่สิเป็นต้นแบบมั้งนี่ในการปลูกบักพริกกันบ่
บ่บ่ ผู้ คนอื่นปลูกโดนกว่านี้ยังมีอยู่
ยังมีอีกบ่ ยังมีต้นแบบอีก
แม่น
ใครผู้ใดอยากเรียนรู้เรื่องการปลูกพริกพันธุ์สีทองกับพันธุ์อันมณีขาวนี่ครับสองพันสายพันธุ์นี่มาสวนเพิ่นเด้อยามมื้อเช้าพวกเจ้าน่ะฟ้าวตื่นแต่ดึกๆคันสวยมากเอ้ยลุงสิไปทางอื่น
<laughs> ตื่นดึกลุกเช้าเดะ
เออ มาหาเพิ่นอยู่สวนแล้วเพิ่นสิแนะนำวิธีการปลูกต้องมาเบิ่งอยู่สวนเนาะคันโทรศัพท์ก็คุยกันบ่รู้เรื่องคันมันโลกเขา
อืม มาโลด พูด อ่า มานี่ผู้ใดเพิ่นก็บอกเบิดเพิ่นบ่ได้องค์ดอกเพิ่นบ่ขี้ถี่แม่น
บ่ขี้องแม่นบ่ เออเออเรื่องเออ
เพิ่นบ่ขี้ถี่ดอก
อาผู้ใดสนใจบักพริกนี่กะนี่แหละครับสายพันธุ์มณีขาวกะงามแตกออกดอกไงมันหน่วยดกหน่วยนั่นเนาะลุงเนาะ
สะออนหมากมัน
ปลูกแล้วจักปีแล้วแต่สายพันธุ์นี่
เพิ่งเฮ็ดสามเทื่อนี่แหละเพิ่งเฮ็ดสามเทื่อ
สามเทื่อ สามปีบ่หรือว่าปีหนึ่งปลูกจักเทื่อพันธุ์อันนี้
ปีหนึ่งปลูกสองเทื่อแล้วเด้
บ่เอ้า
<laughs> พอปลูกขายเองน่ะนะก็บ่บ่ปลูกหลายนะยามฝนก็ปลูกคือกันตัวนี้นั่น
อ๋อก็ปลูก ครับครับนี่ครับ
ว่ามันมันว่ามันงามมันดีอยู่ก็เลยปลูกอีก
เอ้ยบางแหน่พี่น้องว่าพริก
ช่วงยามฝนน่ะก็ปลูก
อืมก็คืองามอยู่แล้วผมมาเบิ่งพริกต้นลำต้นมันก็บ่ได้สูงเท่าพริกอันนั้นเนาะ
อืม บ่บ่สูงพวกนี้จะบ่สูง
อืมสุดยอด
เฮาผูกพวกผูกเชือกเส้นเดียวก็ได้แล้วนี่แต่อันนั้นน่ะสามเส้นสี่เส้นได้ผูกเชือกน่ะ
ดึงล่มล่มมันล่มมันบ่
กันมันกันมันล้ม
อืม
อันนี้ผูกเส้นเดียวก็อยู่อยู่นี่
คันผู้ใดรับชมคลิปพันธุ์สีทองครับการปลูกคล้ายๆกันครับบักพริกพันธุ์มณีทอง
คือกันดูแลคือกันนั่นแหละแต่ว่านี่ดูแลง่ายกว่า
ปลูกคือกัน ดูพันธุ์มณีทองมณีขาวนี่ดูแลง่ายกว่า
อืม ดูแลง่าย
อืม
มันบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยก็เลยบ่แตกกอปานใดตัวนี้ <laughs> สนใจใส่ใจแต่เพิ่นนั่น
เอา เออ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 
<laughs>
<laughs> บัดมาเบิ่งอันนี้ผมขี่รถมาขาวโอ้ตัวเลยเบิ่งแหน่ครับเบิ่งบรรยากาศ
เพิ่นนี่ก็สิบ่ค่อยได้สนใจเพิ่นปานใดเพิ่นก็
ว่าอืม
เพิ่นก็บ่ได้เอาใจยากพร้อมตัวนี้น่ะก็เลยบ่ได้ดูแลเพิ่นนี่
ว่า ผมมักกินก๋วยเตี๋ยวผมจะเอาตัวพี่พี่ตัวนั้นจากเพชรได้นั่นน่ะ
อันนี้แหละนี่มันสิบ่เผ็ดแห้งนี่มันสิพอดีนี่
อ่า คันกินกับก๋วยเตี๋ยวเผาจักหน่อยนี่โอ้ยคักเลยกัน
ตำแจ่วก็แซ่บผู้เฒ่าเพิ่นมักนี่มันสิเป็นหอมๆมันสิบ่เผ็ดแห้งนี่
อื มอืม โอ้เออเอาให้ลุงฝากถึงเกษตรกรผมจะบ่กวนนะเออลุงเพิ่นจะเก็บบักพริกฝากถึงเกษตรเกษตรกรเรื่องการปลูกบักพริกในสวนของพี่ลุงเป็นไงตามแนวคิดเจ้าของ
แนวคิดเจ้าของก็คือ
อืม
ต้องดูแลเพิ่นนั่นแหละเนาะเฮ็ดหยังก็ก็ต้องดูแลใส่ใจ
ใส่ใจ อืม
สำคัญที่สุดแหละดูแลนะ
อืม
กับแหล่งน้ำเนาะ
แหล่งน้ำ
ต้องแหล่งน้ำต้องมีให้พอ
แม่น น้ำน้ำพอเบิดปีว่าง่ายๆ
ต้องมี
คันบ่มีเบิดปีมันสิตายได้มันบ่ช่วง
แม่น ต้องมี
กุมภานี่บ่ได้เด้เนาะคันบ่มีน้ำ
สะอ่อนสะอ่อนทางบ้านทางพุ่นนะเขาเจ้ามีน้ำคลองน้ำหยังหั้นนะ
โอ้คันคลองมาถึงมาห้องบ่เด้เนาะ
เขาเจ้านั่นโอ้ย แม่นคันคลองฮอดเฮานั่น
อื ม
บ้านเฮานี่รวยกันเบิด
เออเพราะว่ามันบ่มีแหล่งน้ำใกล้เคียงเขาเจ้าก็เลยจับแถวคลองน้ำใกล้ๆแม่นบ่
<laughs> มันบ่มีแหล่งน้ำ อืม แม่นถ้าบ้านเฮาได้คลองโอ้ยเฮาเฮ็ดหลายกว่านี้
อืม โอ้ย
บ้านอื่นนั่นเขาเจ้าน้ำเขาเจ้าหลายเขาเจ้าได้เฮ็ดเป็นหมื่น
ครับครับ
เป็นหมื่นต้นเขาเจ้าสิได้ออกเทื่อละร้อยถุง
โอ้ย
แต่ว่าบ้านเฮานี่สูงสุดก็อยู่วังสามสิบถุง
สามสิบถุงกับสามสี่ห้าพันซะนี่
แม่นเพราะว่า
อืม
แหล่งน้ำเฮาน้อยเฮาปลูกน้อย
อ๋อ
ทางบ้านนั่นทางหุ่นเนาะทางสกลหุ่นเนาะเขาเจ้าปลูกหลาย
ครับ บ้านแถวก้อนเขาสกล
นาซ่อนดอนกอยไปทางหุ่นนา
แม่นเซียนปลูกพริกคือกันแถวนั้น
เซียนปลูกพริกเขาเจ้าออกหลายเด้
ครับแต่ว่าเฮาก็พออยู่พอกินเนาะลุงเนาะ
เอาเอาซ้ำนี่แหละเฮาก็
เออปีละแสนปีละแสนยังไว้กำไร
<laughs> เฮาบ่มีแรงน้
สุดยอดนี่ครับ
เอาซ้ำนี่ละ
เอาเป็นกำลังใจเอ้ยลุงเด้อเดี๋ยวจะมาลอยมาหาอีกเด้ที่โทรมาก่อนตอนเช้าๆของที่ละ
จ้า
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ผมก็จะมาหาถ่ายคลิปเดี๋ยวจะมาเบิ่งบรรยากาศตอนเพิ่นเก็บช่วงอาจจะ
จ้า
ลอยมาเบิ่งเพื่อ
วันอาทิตย์เด้อเก็บนะ
บ่
วันอาทิตย์
เพื่อเกษตรกรเพิ่นอยากสนใจเรื่องการปลูกบักพริกนะเพิ่นมีสายพันธุ์สีทองครับพี่น้อง
เพราะว่าจ้างคนเก็บ
สามพันห้าร้อย ต้น รายได้ก็แสนพุ่นละแสนปลายๆพุ่นละแล้วก็บักพริกอันนี้มณีทองเริ่มปลูกใหม่ก็งามดกคักอีหลีเป็นกำลังใจให้เอ้ลุงเอาเอาเบอร์โทรศัพท์เพื่ออยากมีคนติดตาม เบอร์เบอร์
ศูนย์แปดหก
ครับ
สองสามหก
ครับ
สองสี่เก้าศูนย์
มีมีไลน์บ่มี Facebook โอ้ Facebook อีหยังก็ชื่อว่า
อันไพวันผ่องใส
ไพวัน
ผ่องใส
เป็นภาษาไทยบ่
ภาษาไทย
อ่าไพวันผ่องใส
<laughs> บ่เอาดอกภาษาอังกฤษนะเฮ็ดบ่เป็น
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดริ้วนะครับฝากติดตามเพิ่นในริ้วเพิ่นครับเออ สุดยอดเป็นกำลังใจให้ได้อลุงเด้ออ่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณครับสุดยอดครับนี่ครับพันธุ์มณีขาวสุดยอดเลยดกจริงๆเมื่อในเลี้ยวเข้ามาแตกตึมๆครับเป็นกำลังใจให้เกษตรกรผู้ใดอยากปลูกพริกกับฟ้าวมามาเบิ่งน้ำเพิ่นการลงบักพริกช่วงช่วงลงช่วงเดือนสิงหาบ่ลง
จ้าขอบคุณค่ะ สิงหาจ้ะสิงหา
อ่ะเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
สิงหาจังสิได้เงิน
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ